สนุกคิด
Yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
ครูคะ เมื่อไหร่จะถึงบ้านครูสักทีคะเนี่ยพวกเรานั่งรถนานมากๆเมื่อยตัวไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ใครผายลมอ่ะ
ยังเหม็นเลยอ่ะเชื่อว่าพี่ตุ๊ตู่แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้ผายลมนะ
ไม่มีใครผายลมหรอก
พูดอย่างนี้ก็แสดงว่า ค
ครูก็ไม่ได้ผายลมโอ้ย คือกลิ่นที่เด็กๆได้กลิ่นอยู่ตอนนี้เหม็นๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าก๊าซไข่เน่า
อ้าวงงเป็นแถวๆไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับน้องๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเราเคยไปเรียนรู้เรื่องก๊าซธรรมชาติที่อำเภอลำน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกันมาแล้วแต่สัปดาห์นี้เราจะมารู้กันว่าเจ้าก๊าซไข่เน่าเนี่ยมันคือก๊าซอะไรกัน ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าก๊าซไข่เน่าเขียนสูตรได้ว่า H2S ประกอบไปด้วยอะตอมของไฮโดรเจน 2 อะตอม และอะตอมของซัลเฟอร์ 1 อะตอม ที่ยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะไฮโดรเจน เป็นก๊าซพิษที่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นก๊าซไวไฟที่มีกลิ่นคล้ายไข่เน่าแล้วก็กลิ่นผายลม เกิดจากการที่แบคทีเรียในธรรมชาติเนี่ยนะครับย่อยสลายสารอินทรีย์ที่มีกำมะถันในสภาวะไร้ออกซิเจนอย่างเช่นซากสัตว์หรือว่าของเสียที่ทับถมกันใต้น้ำในหนองน้ำหรือว่าท่อระบายน้ำ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ทำไมเรายังถึงได้กลิ่นแก๊สไข่เน่าอยู่เลยอะคะ
ก็เพราะว่าแถวนี้นะจ๊ะมีฟาร์มเลี้ยงหมูอยู่ก็ทำให้เรานี่นะได้กลิ่นก๊าซไข่เน่าจากมูลของหมูไงล่ะ
โอ้โหนี่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหมูที่เรากินอยู่เนี่ยจะมีมูลที่เหม็นขนาดนี้
ก็เพราะว่ามูลของหมูเนี่ยนะจ๊ะมีสารอินทรีย์อยู่หลายชนิดเลยแล้วในวิธีธรรมชาติเนี่ยนะมันก็จะโดนย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์โดยไม่ใช้ออกซิเจนทำให้ได้ก๊าซไข่เน่าและก๊าซชนิดต่างๆอีกหลายชนิดเลยที่เขาเรียกว่าก๊าซชีวภาพไง
ครูคะการย่อยสลายโดยไม่ใช้ออกซิเจนคืออะไร
กระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์วัตถุเป็นกระบวนการย่อยสลายโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับซึ่งผลที่ได้ตามมาจากการย่อยสลายนี้ก็คือการเกิดไบโอแก๊สหรือว่าก๊าซชีวภาพก็ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก๊าซชีวภาพหรือว่าไบโอแก๊สก็คือก๊าซที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการย่อยสลายของมูลสัตว์หรือว่าสารอินทรีย์ต่างๆโดยใช้จุลินทรีย์จำพวกแบคทีเรียอย่างเช่นจุลินทรีย์กลุ่มสร้างมีเทนหรือว่าเมทานโนเจนและจุลินทรีย์กลุ่มสร้างกรดมาช่วยย่อยในสภาวะที่ไร้อากาศครับและก๊าซชีวภาพนี้นะครับจะประกอบด้วยก๊าซอีกหลายชนิดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นก๊าซมีเทนประมาณ 50-70% แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 30-50% ส่วนที่เหลือก็เป็นก๊าซชนิดอื่นๆครับอย่างเช่นไฮโดรเจนออกซิเจนไฮโดรเจนซัลไฟด์ไนโตรเจนและก็ไอน้ำครับผมเห็นไหมครับเด็กๆว่าก๊าซไข่เน่าหรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือหนึ่งในก๊าซชีวภาพนั่นเองครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
การย่อยสลายสารอินทรีย์ในขี้หมูเนี่ยนะจะได้ก๊าซชีวภาพที่มากที่สุดคือ
ก๊าซมีเทน
ถูกต้องจ้าแล้วก๊าซมีเทนนี่แหละที่เรานำมาใช้ประโยชน์มากที่สุด
แชมป์ชักอยากจะไปเห็นฟาร์มหมูที่เขาใช้ขี้หมูเนี่ยมาใช้ประโยชน์
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลิ่นเหม็นน่ะมันมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับในฟาร์มเลี้ยงหมูนี่เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของขี้หมูที่เขาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้นำขี้หมูไปเก็บไว้ในบ่อหมักกลิ่นมันก็เลยลอบโชยออกมาครับ <laughs> แต่ว่าฟาร์มเลี้ยงหมูที่เราจะไปเรียนเนี่ยนะครับไม่รู้ว่ากลิ่นขี้หมูมันจะเหม็นสักแค่ไหนอะสิเนี่ย
แล้วฟาร์มแห่งนี้เขาเก็บขี้หมูไว้ที่ไหนอะครับ
เขาก็ย้ายขี้หมูเนี่ยนะไปเก็บไว้ในถังพิเศษกลิ่นเนี่ยก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านจ้ะ
อ้าวครูคะแล้วเก็บไว้อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดก๊าซมีเทนได้ยังไงอะคะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เก็บเอาไว้เฉยๆไงล่ะเขาใช้จุลินทรีย์ชนิดพิเศษมาย่อยสลายสารอินทรีย์ในขี้หมูโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนยังไงล่ะ
แล้วมัน
มันทำได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก๊าซชีวภาพเกิดขึ้นได้โดยขบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยจุลินทรีย์ในสภาวะที่ไร้อากาศจนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพและสารอินทรีย์ที่ใช้ในการสร้างก๊าซชีวภาพแบบนั้นก็ได้แก่เศษอาหารที่ย่อยไม่ได้และก็ถูกขับออกมาจากร่างกายของสัตว์ซึ่งสิ่งที่ถูกขับออกมานั้นนะครับก็ประกอบด้วยสารที่ใช้สร้างก๊าซชีวภาพครับนั่นก็คือเซลลูโลสโปรตีนลิกนินแป้งและน้ำตาลไขมันกรดนิวคลีอิก รวมถึงแอลกอฮอล์ครับผมส่วนตัวการที่ทำหน้าที่สร้างก๊าซชีวภาพนั้นก็ได้แก่จุลินทรีย์บางกลุ่มที่จะกินหรือว่าย่อยสลายมูลสัตว์จนมีอนูเล็กลงเพื่อให้จุลินทรีย์ที่เป็นแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งนำไปสร้างก๊าซมีเทนในที่สุดโดยที่กระบวนการนี้นะครับแบ่งออกได้เป็น3ขั้นตอนครับนั่นก็คือขั้นตอนที่1การย่อยสลายสารอินทรีย์เป็นปฏิกิริยาการย่อยสลายสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลใหญ่ๆอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนโดยกลุ่มของแบคทีเรียให้เป็นโมเลกุลเล็กละลายน้ำได้อย่างเช่นกลูโคสกรดอะมิโนกลีเซอรอลเป็นต้นในขณะเดียวกันครับผลจากปฏิกิริยาย่อยสลายนี้ก็จะเป็นก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมทั้งแอลกอฮอล์จึงทำให้สภาพในบ่อหมักเนี่ยมีความเป็นกรดก็คือค่า pH ต่ำขั้นตอนที่ 2 แบคทีเรียที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพความเป็นกรดก็จะทำหน้าที่ต่อไปนะครับก็คือการสร้างกรดอะซิติกจากกรดอินทรีย์ชนิดต่างๆโดยกลุ่มแบคทีเรียที่สร้างกรดอะซิติกในขณะเดียวกันผลจากปฏิกิริยานี้ก็จะทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 3 เป็นปฏิกิริยาสร้างก๊าซมีเทนโดยจุลินทรีย์กลุ่ม Methanogenic Bacteria ซึ่งมีอยู่หลายชนิดครับโดยเป็นการเปลี่ยนกรดอินทรีย์ที่ส่วนใหญ่เป็นกรดอะซิติกให้ปฏิกิริยากับน้ำจะได้คาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนจนได้เป็นก๊าซมีเทนในที่สุด
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เด็กๆทราบไหมคะว่าก๊าซมีเทนบริสุทธิ์เนี่ยนะจะมีคุณสมบัติคือเบากว่าอากาศประมาณครึ่งหนึ่งละลายน้ำได้เพียงเล็กน้อยไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันรวมกันมากๆเนี่ยนะมันจะลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็สามารถทำลายชั้นบรรยากาศของเราที่สำคัญจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
โอ้โห แต่ว่าแก๊สไข่เน่าอ่ะมันมีกลิ่นทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก๊าซมีเทนอะสิครับ มันไม่มีกลิ่นอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะสิครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักก๊าซมีเทนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนจะทำความรู้จักกับก๊าซมีเทนนะครับน้องๆอย่าสับสนครับเพราะว่าก๊าซไข่เน่ากับก๊าซมีเทนเป็นก๊าซคนละชนิดกันนะครับซึ่งสถานะของเจ้าก๊าซมีเทนเนี่ยมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็เขียนสูตรได้ว่า CH4 ประกอบไปด้วยอะตอมของคาร์บอน1อะตอมและอะตอมของไฮโดรเจน4อะตอมที่ยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะไฮโดรเจนแล้วก็มีจุดเดือดที่ลบ 161.5 องศาเซลเซียสจุดหลอมเหลวจุดเยือกแข็งก็คือลบ 182 องศาเซลเซียสแล้วก็จุดวาบไฟอยู่ที่ลบ 188 องศาเซลเซียส แต่ว่าเด็กๆสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเอ๋แล้วทำไมเจ้าก๊าซมีเทนมันจึงมีคุณสมบัติในการติดไฟได้เอ้าก็ข้อนี้เราก็ต้องมีคำตอบมาให้อยู่แล้วล่ะครับ
เพราะว่าแก๊สมีเทนนั้น เป็นแก๊สที่ประกอบด้วยคาร์บอน และไฮโดรเจนมีเป็นองค์ประกอบ แก๊สเหล่านี้ที่มีองค์ประกอบแบบนี้นั้นเป็นคุณสมบัติของเขาเลยครับจะติดไฟได้ง่ายนะครับเป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายเพราะว่าเป็นคุณสมบัติของแก๊สโดยตรงครับกลุ่มนี้จะติดไฟได้ง่ายครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ครูยังไม่ได้บอกเราเลยว่า เราจะรู้ได้ไงว่าก๊าซมีเทนเกิดขึ้นหรือยัง
สมัยนี้เนี่ยนะอาจจะมีเครื่องตรวจวัดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นก๊าซมีเทนได้ในช่วงกลางคืน
เห็นก๊าซหมายความว่าไงคะครู
ก๊าซมีเทนเนี่ยนะจ๊ะเป็นก๊าซที่ติดไฟง่ายมันก็จะลอยขึ้นมาจากกองขี้หมูแล้วเวลามันติดไฟเนี่ยนะก็จะเป็นลูกกลมๆลอยขึ้นมาในอากาศ
ลูกกลมๆ
ลอยขึ้นมาในอากาศ
ในเวลากลางคืน
กระสือ
<laughs> ใช่จ้ะคนสมัยก่อนเนี่ยนะเวลาเขาเห็นมีเทนติดไฟลอยขึ้นมาในกลางอากาศเนี่ยนะเขาก็จะใช้จินตนาการตามความเชื่อไปต่างๆนานาเลยแต่เราสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์
อย่างนี้นะสมมติว่าเราเนี่ยอยู่ในฟาร์มหมูตอนกลางคืนเราก็อาจจะเห็นลูกไฟกลมๆจากก๊าซมีเทนได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแต่สำหรับตอนนี้นะก๊าซมีเทนเนี่ยกลายเป็นของมีค่าไปแล้วอยู่ข้างหลังของเรานี่จ้ะ
แล้วเขาเอาก๊าซมีเทนจากขี้หมูไปทำประโยชน์อะไรกันล่ะคะ
เขาก็เอาไปผลิตเป็นพลังงานยังไงล่ะ
น้องๆทราบแล้วใช่ไหมครับว่าในขี้หมูเนี่ยมีก๊าซมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ผสมอยู่ซึ่งก๊าซทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศแต่กระบวนการนำก๊าซมีเทนมาใช้งานให้เกิดประโยชน์นั้นเราก็ต้องมีกระบวนการเปลี่ยนก๊าซมีเทนเป็นพลังงานความร้อนด้วยการนำมาเผาไหม้เพื่อนำพลังงานความร้อนที่ได้เนี่ยไปใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าครับเพราะว่าความร้อนที่ได้จากการเผาสามารถนำไปใช้ในการผลิตไอน้ำที่มีอุณหภูมิและก็ความดันสูงปรี๊ดซึ่งไอน้ำนี้นะครับจะถูกนำไปขับกังหันไอน้ำที่ต่อกันกับไดนาโมหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่อไปยังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะครับเมื่อเรานำมูลสุกรมาเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทนก็คือไบโอแก๊สเพื่อใช้ผลิตเป็นไฟฟ้าใช้มันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในด้านกระแสไฟฟ้าและก็ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากลิ่นเหม็นเน่าจากบ่อขี้หมูที่เราได้กลิ่นนี้เฮ้ยมันจะกลายเป็นบ่อเงินบ่อทองขึ้นมาได้ประโยชน์ของก๊าซมีเทนด้านต่างๆรวมถึงด้านพลังงานบ่อหมักไบโอแก๊สไม่เพียงให้แก๊สมาเป็นพลังงานทดแทนอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีกากมูลสุกรเพื่อนำไปใช้ทำเป็นปุ๋ยปรับปรุงดินเพื่อใช้ในการเกษตรได้อีกด้วยครับรวมทั้งน้ำที่เหลือจากการผ่านการบำบัดเนี่ยก็ยังสามารถหมุนเวียนนำมาใช้ในแปลงเกษตรได้ต่อเห็นไหมล่ะครับว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองจริงๆด้วยเรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรที่ตนมีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าไม่น่าเชื่อเลยนั่นเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วเด็กๆหลายคนคงจะไม่รังเกียจขี้หมูกันแล้วใช่ไหม
ช่างคิดและช่างสังเกต
ฟังจากที่ครูพูดแล้วนะทำให้นาดาเนี่ยได้รู้ว่าก๊าซมีเทนเนี่ยมีประโยชน์ต่อเรามากๆเลย
ใช่จ้ะมีประโยชน์นะ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันจ้ะทั้งต่อตัวเรานะ แล้วก็ต่อภาวะโลกร้อนด้วย
แม้ว่าก๊าซมีเทนจะมีอยู่ในอากาศเพียง 1.7 ppm หรือว่า part per million ซึ่งก็คือ 1.7 ส่วนต่อล้านส่วน แต่ว่าก็มีคุณสมบัติของก๊าซเรือนกระจกสูงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกนะครับ พูดง่ายๆก็คือด้วยปริมาตรที่เท่ากันก๊าซมีเทนสามารถดูดกลืนรังสีอินฟราเรดได้ดีกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งในปัจจุบันครับก๊าซมีเทนนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากเลย เนื่องจากการหมักหมมของน้ำเน่าเสียและก็กองฟางในการทำนาข้าว การปศุสัตว์ และก็การเผาไหม้มวลชีวภาพ การเผาไหม้เชื้อเพลิงประเภทถ่านหิน น้ำมัน และก็ก๊าซธรรมชาติต่างๆ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของก๊าซมีเทนส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาวะเรือนกระจกมากเป็นอันดับ 2 รองจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากจะมีก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศแล้วนะครับ เด็กๆทราบไหมครับว่าในชั้นถ่านหินใต้ดินเนี่ยก็ยังมีก๊าซมีเทนเช่นเดียวกันครับ จากกระบวนการเกิดถ่านหินทำให้เกิดการสะสมตัวของไฮโดรคาร์บอนในสภาพของก๊าซภายในโครงสร้างของถ่านหิน ซึ่งก๊าซที่เกิดในชั้นถ่านหินเนี่ยจะมีสัดส่วนของก๊าซมีเทนสูงถึง 99% เมื่อมีการทับถมกันเป็นเวลานานที่ระดับความลึกมากขึ้น อิทธิพลของความร้อนและความกดดันภายในเปลือกโลก ก็เลยทำให้ถ่านหินลิกไนต์ถูกแปรสภาพเป็นถ่านหินชนิดซับบิทูมินัส บิทูมินัส และแอนทราไซต์ตามลำดับ โดยถ่านหินนะครับจะค่อยๆปลดปล่อยก๊าซมีเทนออกมาทำให้เราพบก๊าซมีเทนมากที่สุดในแหล่งถ่านหินบิทูมินัส ส่วนแหล่งถ่านหินแอนทราไซต์นั้นแทบจะไม่มีก๊าซมีเทนเหลืออยู่เลย เพราะว่าก๊าซมีเทนเนี่ยได้ระเหยออกไป ในขณะที่ตัวมันเองก็ไม่มีก๊าซมีเทนเหลืออยู่แล้วนะครับทำให้พบก๊าซมีเทนในแหล่งถ่านหินชนิดนี้น้อยมากครับ นอกจากนี้เจ้าก๊าซมีเทนยังเกิดจากกระบวนการกลั่นน้ำมันในโรงกลั่นอีกด้วย ซึ่งปกติก็จะมีการนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีก๊าซมีเทนส่วนเกินเกิดขึ้นแทนนี้ก็จะปล่อยให้มันลอยไปเฉยๆเนี่ยนะครับเขาก็กลับเผามันทิ้งซะเลย ทราบไหมครับว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าเจ้าก๊าซนี้มันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีความสามารถในการทำลายชั้นโอโซนได้มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่า เขาจึงต้องจัดการมันซะก่อนนั่นเอง
เข้าใจหรือยังคะเด็กๆว่าก๊าซชีวภาพคืออะไรและก๊าซชีวภาพอย่างก๊าซมีเทนนั้นมีประโยชน์ยังไง
เข้าใจแล้วค่ะคุณครูว่าก๊าซชีวภาพเนี่ยก็คือก๊าซที่เกิดขึ้นในตามธรรมชาติ จากการย่อยสลายสารอินทรีย์ โดยจุลินทรีย์เนี่ยจะอยู่ภายใต้สภาวะที่ปราศจากออกซิเจนค่ะ
แล้วก๊าซชีวภาพส่วนใหญ่ก็คือก๊าซมีเทนที่เราเห็นเป็นกระสือ เอ้ยไม่ใช่ ที่เรานำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนเพื่อใช้ในโรงงาน หรือว่านำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าต่อไปค่ะ
แล้วก็แหล่งสะสมก๊าซมีเทนก็คือซากฟอสซิล เช่นพวกถ่านหินกับน้ำมันครับ
เพราะก๊าซมีเทนเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดหนึ่งซึ่งจะทำลายชั้นโอโซนค่ะ
ส่วนก๊าซมีเทนเนี่ยนะจ๊ะก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยนะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้วิทยาศาสตร์และความรู้ในการที่เราเนี่ยนะจะได้ประโยชน์จากมันมากที่สุด จะมีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ เพราะว่าถ้าสงสัยเนี่ยนะอดกินข้าวแน่
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นเราก็ไปขึ้นรถกันเลยค่ะ
เย้
น้องๆเคยได้ยินข่าวบ่อบำบัดน้ำเสียระเบิดที่ห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ซึ่งนั่นก็เกิดจากการมีก๊าซมีเทนสะสมอยู่มาก แล้วก็มีปัจจัยร่วมหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนจัดในเวลากลางวัน จุดวางบ่อบำบัดอยู่ในที่โล่งแจ้ง ไม่มีต้นไม้คลุม จึงทำให้พื้นดินเก็บความร้อนเอาไว้มาก แล้วก็ระอุอยู่ภายในครับโดยคุณสมบัติของก๊าซมีเทนสามารถติดไฟได้เอง ถ้าหากอากาศบริเวณรอบๆมีอุณหภูมิสูง โดยทั่วไปครับก๊าซมีเทนนั้นจะต้องเก็บในสถานที่ที่มีอุณหภูมิไม่สูงกว่า 55 องศาเซลเซียส ถ้าหากเกินอุณหภูมิที่ 55 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้ก๊าซมีเทนติดไฟได้เองนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยเรานั้นอากาศจะร้อนไม่ถึง 55 องศาเซลเซียสก็ตาม แต่ว่าในดินซึ่งอยู่ใต้พื้นคอนกรีตเนี่ยโอ้ยมันสามารถสะสมความร้อนได้ครับ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่ก๊าซมีเทนที่อยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสีย มันสะสมอยู่มากแล้วก็ไม่สามารถจะระบายออกมาได้ แล้วก็ประกอบกับได้รับความร้อนอย่างที่ว่านี้มันก็เลยเกิดการระเบิดขึ้น นอกจากนี้การสะสมของตะกอนในบ่อบำบัดน้ำเสียก็มีผลปิดกั้นไม่ให้ก๊าซมีเทนเนี่ยระบายออกจากบ่อบำบัดน้ำเสียได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะบ่อที่ไม่เคยดูดตะกอนออกเลย ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ก็จะคล้ายกับภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับ โดยเริ่มจากมีควันสีขาวพวยพุ่งออกมา จากนั้นก็จะมีกลิ่นเหม็นมาก มีน้ำพุ่งออกมา แล้วก็มีเสียงดังเหมือนกับเกิดการระเบิดออกมา ก็เห็นได้เลยนะครับว่าที่เกิดเหตุนั้นพื้นนูนขึ้นมาเหมือนภูเขาไฟแล้วก็มีรอยแยกซึ่งปกติบ่อบำบัดน้ำเสียลักษณะนี้ครับจะนิยมทำเอาไว้ใต้อาคารหรือว่าใต้ลานจอดรถในที่ร่มไม่ใช่ที่โล่งแจ้งเหมือนกับจุดที่เกิดเหตุครับจึงไม่มีปัจจัยเสี่ยงแต่ก็อาจเกิดระเบิดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเจ้าของไม่รู้จักดูแลรักษาหรือแม้กระทั่งในบ้านพักอาศัยของเราก็ต้องดูแลให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวเหตุการณ์ส้วมระเบิดมาแล้วนะครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่าสูตรทางเคมีของก๊าซมีเทนมีชื่อเรียกว่าอะไร ข้อ 1 CH4 ข้อ 2 C2H6 ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ และอย่าลืมติดตามชมรายการสนุกคิดสนุกวิทย์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คิดและช่างสังเกต